สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการ เพาะเมล็ดประดู่ป่านะครับ ลักษณะของเมล็ดประดู่ป่าก็คือ กลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างในจะมีเม็ดอยู่ตรงกลางนะเหมือนในรูปนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะนำมาเพาะนะครับ เราจะต้องเอา เมล็ดประดู่มาตัด ข้างริมออกนะครับ ตัด ให้มันเห็นเมล็ดข้างในเลยนะครับเมล็ดข้างในจะเป็นเมล็ดเล็กๆสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ตัดให้มันพอเห็นเม็ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เอาเม็ดที่เราตัดทั้งหมดนะครับเอาไป แช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ2 คืนนะครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จเราก็เอามาใส่ผ้านะครับ เอามาใส่ผ้าบ่มไว้อีก สัก 2-3 คืนนะครับ แล้วก็ประมาณสักคืน2 คืนแล้วก็ เปิดดูได้นะครับ อันนี้ เพื่อที่จะบ่มแล้วก็ให้มันรากงอกนะครับใส่ผ้าแบบนี้นะครับ เอามาใส่ผ้าแล้วก็ บ่ม นะ ทีนี้อันนี้ก็คือบ่มได้ประมาณ2 วันนะครับลองมาเปิดดูนี่มันมีบางเมล็ดก็ มีรากงอกออกมาแล้วนะครับ อันนี้ที่สีขาวนั่นก็คือรากของมันนะครับ รากของต้นประดู่ป่า นะ ถ้ามีรากอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะเพาะ ลงถุงเพาะเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ แต่ละเม็ดที่เราเอามาบ่มมันก็จะออกรากไม่พร้อมกันนะครับ นะพอมาเปิดดูรากไหนงอกเม็ดไหนมีรากงอกเราก็เอาเม็ดนั้นนะครับ เอามาลงถุงเพาะชำนะครับนี้อันดับแรกเราก็มาคัดออกก่อนครับ คัดเมล็ด นะ ที่มันมีรากงอกนะครับคัดเอา ส่วนเม็ดไหนที่ยังไม่งอกเราก็เอาบ่มต่อนะครับ นะแต่ละเม็ดมันก็จะ งอกไม่พร้อมกันนะครับหลังจากที่เราได้เมล็ดที่มีรากงอกมาเรียบร้อยเราก็เตรียมถุงเพาะชำนะครับ โดยที่ใช้ดินปลูกนะครับดินปลูกดีๆหน่อย ในที่นี้เราก็ใช้ดินดีอุดมสุขนะครับดินที่เราผลิตขึ้นเอง ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจดินปลูกซึ่งสามารถเพาะกล้าไม้ได้ก็ติดต่อได้ที่ไร่อุดมสุขได้นะครับ หลังจากที่เราเตรียม ดินปลูกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ เอาเมล็ดที่มีรากงอก นะ ฝังลงไปโดยจะเอาเฉพาะที่เป็นรากสีขาวๆนะครับฝังลงไปในดินนะครับ จากนั้นแล้วก็รดน้ำ นะ รดน้ำแล้วก็ เอาไปไว้ในโรงเพาะชำก็ได้หรือว่าในร่มก็ได้นะครับในร่มแต่ไม่ให้มีแสงด้วยนะครับในร่มแต่ต้องมีแสง ไม่ได้ถูกแดดโดยตรงนะครับในร่มให้พอมีแสงนะครับ พอเวลาผ่านไปประมาณสัก2 วัน นะก็จะได้ประมาณนี้ครับ นะก็จะมี ต้นงอกขึ้นมาแล้วครับนะเห็นต้นแล้วครับนี่สัก2 วัน นะถ้าสัก3 วันนี้ก็ เปลือกก็จะหลุดออกแล้วครับนะนี่3 วันนะครับ นะ หลังจากนี้ต้นมันก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มโตขึ้นจาก มี เห็นแค่เม็ด มันก็จะมีใบนะครับ นะอันนี้ผ่านไปประมาณ5 เดือนนะครับ5 เดือนเราก็จะได้ต้นประดู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำไปปลูกได้แล้วครับ อันนี้ก็คือต้นประดู่ที่พร้อมที่จะนำไปปลูก เป็นป่าต่อไปนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการเพาะเม็ดประดู่นะครับเพราะถ้าเกิดว่า ไม่รู้วิธีเพาะก็ ยากเหมือนกันนะครับไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะครับ นี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเพาะเมล็ดประดู่นะครับ เอามาเพาะได้เองได้แล้วก็เอาไปปลูก เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโลกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ